มันไม่ใช่แล้วมึงไม่ใช่แล้วเราก็อยากโทรหาอาจารย์แล้วมันก็พูดแล้วเราก็ไม่เชื่อมันหรอกมันพูดเราก็ไม่เชื่อมันจะว่าอาจารย์อะไรไม่รู้เราก็แบบเนาะมันก็ฟังแต่ว่าไม่
มันบอกว่าอาจารย์คิงเป็นอะไรนะ
พ่อจะกินเป็นหมอทันทำของใส่
เออ
เจสสิก้ากับพี่
เออ
อันนี้แก้วอาจารย์คิงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ไอ้มันก็บอกว่าอาจารย์คิงจะทำของใส่อาจารย์แอ้แล้วอาจารย์แอ้เลยไปไหนไม่ได้ก็ต้องทำงานกับอาจารย์คิง
อืม
เป็นตุเป็นตายเลยพี่เนาะ
พิเศษอะไรเชียวเนี่ย
อืม
แล้วมันก็เปลี่ยนเสียงโอ้เสียงมันเสียงเป็น4 5 6เสียงเลยช่วงหลงมันมาทั้งไอ้แชมป์ทั้งปู่ทั้งกุมารองค์อื่นแล้วก็เป็นผีองค์อื่นมันก็พูดนินทาดูที่เนี่ย เวลาพี่อาบน้ำก็ดูสิดูนี่พุงก็ใหญ่ตัว ไอ้พวกผีเด็กเนี่ยมันก็ซุบซิบนินทานะบอกนี่อย่าไปนินทาเขานะมนุษย์เขาได้ยินนะมันจะมีเสียงแบบเสียงกุมารองค์อื่นพูดซุบซิบซุบซิบเราเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายเสียงว่า5
อืม
6เสียงได้ยินนะ
โอ้โห
คิดดูแต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกปู่หรือแยกจิตยังไม่ได้ไงตอนนั้นน่ะก็เลยไม่รู้ปู่จริงปู่ปลอม
อืม
<laughs> เจสซี่เรียกปู่ปลอมเอาลูกมานั่งคุยกับปู่ตั้งประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะแต่เจสซี่มา
ดีนะ
เสียกูปลอมด้วย
ถึงเที่ยงคืน4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเจสซี่บอกว่ามามีหนูง่วงนอนแล้วพรุ่งนี้หนูไปนอนเลยแล้วเนี่ย อยากให้ปู่เจอลูกไง
ตอนที่ว่า ตอนขอขมาพ่อแม่ตอนที่อยู่พัทยาพี่การอยากให้เราตอนนั้นนะ
โอ้โหเปิดจักระดึงแขนพ่อกับแม่ดึง ล้มไปนอนลงบนเตียงแล้วพี่สาวก็ดึงแม่กัน แล้วตอนไปมันบอกให้ขอเข้ามาพ่อแม่เราจะได้นั่นอ่ะแล้วก็ไปขอเข้ามาพ่อแม่
เป็นดึงแขน
แล้วก็บอกว่าพี่ดูจ้ามันพาพี่นะวนไปไหว้พระไปรดน้ำไอ้นั่นน่ะพระพุทธมนต์ในห้างอ่ะแล้วนัดกับพี่สาวตั้งแต่4 โมงจน2 ทุ่มพี่ไม่ถึงมันก็พอออกจากห้างนี้บอกไปที่นึงมีพระอีกที่นึงพระพุทธรูปไปรดน้ำก่อนให้ครบ แล้วพาพี่ไปเขาสามมุกไปไหว้ขอพรแล้วพี่ขอบนเลยจำไม่ได้เลยไม่รู้ขอบนอะไรไปบ้างแล้วแต่ว่ามันไม่สำเร็จมันก็ไม่สำเร็จหรอก
เออไม่เป็นไรหรอกตอนนั้นขาดสติ ขาดสติจำไม่ได้ไม่มีสติในการ
แล้วทีนี้กลับมาก็นึกไม่ออกว่าบนอะไรไปบ้างวันนี้พูดเลยมันก็พาพูดหมดนะมันพาพูดหมดเลยแล้วเสร็จแล้วพอ2 ทุ่มพี่ไปถึงใช่ไหมพรุ่งนี้ต้องทำพิธีขอเข้ามาแล้วเช็คเอาท์ตั้งแต่บ่าย 2 โมงอ่ะแล้วเราก็ทำตั้งแต่เที่ยงจน4 โมงพี่เขยน้องเขยรอพ่อรออยู่ข้างล่าง จนด่าเลยอ่ะคือมันพาทำอะบอกให้พ่อนี่ใช้ชิดไม่ชิดไม่ชิดไม่ได้ไม่ชิดดีนะให้ตังค์แม่ไป20,000ให้พ่อให้แม่ไป15,000ให้พ่อไป5,000เขาก็เลยไม่ด่าเขาก็เลยนั่งดอม มันบอกว่าเอาตังค์ให้พ่อกับแม่ด้วย เราก็เลยให้ไปบอกเราก็เลยให้ไปแล้วก็เขาก็ไม่ด่าแล้วเพราะตอนหลังเขารู้สติเขาบอกมึงเอาคืนไปเลยไปมึงแม่บอกมึงเอาคืนไปบอกแม่ไปแล้ว
อ๋อตอนมีสติแล้วใช่ไหมแกก็มาคืน
แม่เขารู้ตอนนั้นว่าเราหลงตอนไหนเขาก็ไม่ได้อยากได้ตังค์แต่บอกว่าหนูก็บอกเอาไปเถอะแม่ไม่เอาแล้วทีเนี้ย
ไหม แต่ถ้าให้คนอื่นไม่ได้คืนเลยนะ
คือโอ้โหนั่งทำอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงกลับแล้วกลับอีก
แล้ว ตอนนั่งทำให้เนี่ยให้ฟังหน่อยพี่การ
นั่งพ่อแม่ก็นั่งเงี้ย แล้วพ่อเขาก็มือใหญ่ๆก็แก่นะแล้วมือไม่ได้พ่อต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วก็ต้องทำสวนแล้วแม่ก็นั่งอย่างนี้แม่ต้องเอาขาชิดหัว นิ้วโป้งกับนิ้วโป้งต้องเท่ากันแล้วก็แบบพอมันเหมือนแบบเอาพูดตามไอ้นั่นก็พูดผิดแล้วก็แบบเฮ้ยมึงเริ่มใหม่แล้วลูกไอ้ละมาบอกใจเย็นๆลูกใจเย็นๆปู่บอกว่าเราอย่าไปใจร้อนเราต้องใจเย็นๆก็พอแล้วนิ้วหายแล้วพ่อเขาบอกไม่ต้องชิดหรอก2 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จเพราะว่านิ้วห่างไว้นะพอแล้วพ่อคนแก่เขา
พี่เขาก็เมื่อยเลย
แล้วก็ได้ของเขาบ้างก็พูดกันไปแล้วเราก็นำพูดนำกล่าวนะนำพูดนำกล่าว ไอ้นั่นมึงพูดผิดอีกแล้วมึงพูดผิดไม่ได้มันให้เริ่มใหม่แล้วมึงเริ่มใหม่เริ่มใหม่แล้วมันเป็นแกล้งนี้นะ ปู่แล้วหนูจะพูดไงอ่ะหนูคือจะไม่ให้แม่รู้ว่าปู่บอกเดี๋ยวปู่พูดในหัวแล้วมึงก็ฟังนะแล้วมึงก็ทำตามมึงก็พูดแล้วทีนี้มันก็แกล้งมันก็พูดเบาตอนเรายังไม่ได้ทำมันก็พูดได้ยินนะพอมันจะทำเราก็ตั้งสติ อะไรนะอะไรนะ เพราะว่ามันไม่อยากให้พ่อแม่เราไม่อยากให้พ่อแม่รู้ว่าเราแบบว่ามีองค์บอกอยู่เราก็เหมือนแบบไม่มีอะไรเราอยากทำเองนะ ทำไมหนูไม่ได้ยินนะปู่ อ๋อพลังจิตมึงลดลงมึงต้องไปนั่งสมาธิเพิ่มหนูจะพลังจิตลดลงเหรอโอเคโอเค
จนสรุปว่า นานแค่ไหน
อาจารย์ตอนหลงแบบว่าไม่ออกไปไหนเลย3-4 วันแต่ว่าพอเรารู้
อยู่ เออ เล่าตอนที่พี่กุ้งกับพี่กุ้งไปหาให้ฟังหน่อยดิ
อ๋ออีก
ทำไม
เราก็ มันบอกว่าห้ามเล่นเฟซ2 อาทิตย์ไม่ได้เล่นเฟซเลยเพราะว่าถ้าเล่นปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปจัดการกับพี่น้องพ่อแม่แฟนแล้วก็เพื่อนสนิท และอีกุ้งมันก็บอกว่าเฮ้ยเราหายไปไหนนานมันก็ซื้อ
พี่กุ้งก็เป็นห่วง
กุ้งก็เป็นห่วงมันก็มามันก็เอาสร้อยพระมันไปด้วยนะ แล้วมันจะเข้าบ้านมามันบอกเฮ้ยเพื่อนมาแล้วมันเห็นเราหายไปไม่รู้เป็นไรมันก็มาเปิดประตูเราปิดบ้านนี้ปิดมุ้งพระมันเปิดอีกุ้งมาไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวอสูรมันก็เลยจะมาอีกุ้ง อีกุ้งบอกการเป็นไร พี่ก็บอก มันบอกห้ามพูด ห้ามพูดห้ามมองหน้าพี่ก็ มึงเป็นอะไรกัน อีกุ้งก็จะเข้าเนี่ย จะเข้าให้ได้พี่บอกว่า คือมึงจะเข้าให้ได้ก็แบบทีมันออกไป แล้วก็บอกว่าเอางี้ พี่ก็เอามือถือมามึงกดไปหาอาจารย์เนตรให้หน่อยอาจารย์เนตรก็คือพามกับพี่มิวอ่ะ ไอ้เหี้ย ฮะอะไรนะให้กูทำอะไร เอากูโทรให้แล้วเนี่ยอาจารย์เนตรเหตุการณ์เป็นอะไรไม่รู้ไม่รู้เป็นอาจารย์ เขาแล้วเขาเป็นไงไม่รู้สิเขาแบบไม่พูดแล้วเขาก็ไม่ยอมมานี่แล้วเขาก็เก็บตัวเงี้ยแล้วบอกว่าเอาไหนเอาสายมาให้กูนะการเนี่ยอาจารย์เนี่ยอยู่
อาจารย์แอ้งง
ไม่ใช่ไม่ใช่
งงไม่ตอนนั้น
แล้วมันก็แบบ
ใครไม่รู้
มึงอย่าเข้ามามันก็จะเข้าเนี่ย
เลยโทรหา
มันเข้ามึงอย่าเข้าออกไปออกไป แล้วแฟนมันมาด้วยแฟนมันมาด้วย การโอเคไหม การโอเคไหม
โอเค
อายแฟนมันมากเลย แล้วเราก็ปลดปล่อยดวงวิญญาณวิญญาณอยู่ในชุดชู่
อย่าชัว
บอกว่า เอามันไปถ่วงน้ำบนนั้นใช่ไหม วิ่งตามผ่านแล้วก็ต้องกลับภายใน3 วินาที ไอ้บ่อน้ำด้านหน้าบ้านพี่อินดี้เนี่ย แล้วหูแล้วไปทิ้งขยะน่ะในป่าไป อะไรออกไป จงออกไปจงออกไปจงออกไปแล้ววิ่งกลับบ้านให้ทันไม่งั้นอสูรมันจะจับ
ตามมา
เข้ามา พี่วิ่ง ยามอีรปภก็เจ๊น้องเจ๊เป็นอะไร ตอนพี่สาวอ่ะเจ๊ น้องเจ๊เป็นอะไรอ่ะเห็นก็คืนวิ่งเข้าวิ่งออกไป เจสซี่ไม่ได้กินข้าวและห้ามมองหน้าลูกด้วยเพราะว่าอสูรกายเนี่ยมันจะไปเล่นลูกแล้วก็เจสสิก้าอย่ามองหน้ามานี่เจสสิก้าเขา เจสซี่ก็นั่งทำงานแล้วเจสซี่ขึ้นไปคุณ มันบอกว่าให้เราทำพิธีอะไรไม่รู้แล้วบอกให้ลูกขึ้นไปอย่าให้ลูกเห็นเพราะว่าเดี๋ยวของมันไปเข้าลูกเจสซี่ขึ้นไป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  เจสซี่ก็วิ่งหนี โอ้ย
เจสซี่ไม่งง
3 วันอยู่บ้านอย่างนั้นนะเจสซี่ก็งงมัน
อ๋อ
ปากหนูแตกหมดแล้วค่ะพี่การ
ก็ไปของมันมันก็ไม่กลัวหรอกนะมันก็ไม่กลัว
ปากแผล
แผลฉีกเลือดอาบเลยเออ
มันก็ไม่กลัวเจสซี่อ่ะ แต่เจสซี่ไม่รู้นะว่าแม่เป็นอะไรแม่ทำอะไร
เจ็บไหมมันแตกหรือว่าอะไรอาจารย์
ก็คำพี่การเลยมันแตก
มันแตก
ผมบอกสายฮาสรุปแล้วมันอะไรอะไรหรอกไอแชมป์
อาจารย์ต้องใช้วัสลีนเลยอาจารย์ลองใช้วัสลีน
ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ จ้าแต่จะใจแชมป์เราก็มีปู่มา
อาจารย์ทาอะไรเมื่อกี้
ทาวัสลีน
ด้วยนะ
ใช่ไหมคะ
หาเขาเอาให้มาทา
ตอนหลังเราก็รู้แล้วมึงนี่นะเอาซะ
สงสารอาจารย์แน่หัวเราะจะปากปี
คำพี่การเลือดแตกเลือดแตกเลย
แล้วจะโทรมันก็ไม่
เลือดออก
ตอนนั้นอาจารย์ไลฟ์เรื่องหลงองค์เราก็อยากจะฟังว่าเฮ้ยมันเหมือนเราหรือเปล่าเรากำลังโดนอยู่หรือเปล่ามันก็ไม่ให้ดู
ตอนนั้นพี่การยังไม่เจออาจารย์แอ้หรือว่าเจอแล้ว
เจอแล้ว
เสร็จแล้ว
เจอแล้วอ๋อ
เจอแล้วไงก็เปิดองค์ไปแล้วแล้วทีเนี้ย ก็จะโดนบททดสอบแต่เนี่ย
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นองค์ไหนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เราก็แบบไม่กล้าโทรอาจารย์แล้วก็แบบ
รู้องค์แล้วรู้องค์แล้ว
เออใช่จะมีคนอย่างนี้เยอะคนไม่กล้าโทรหาอาจารย์เยอะ
ไม่กล้าเยอะ ไม่กล้าแล้ว
แบบว่ากลัวนั่นเนี่ยนะอืม
กลัวใช่ใช่แล้วก็ จะโทรก็กลัวเกรงใจอาจารย์เขาว่าอาจารย์ยุ่งเปล่าวะ
จะเกรงใจทำไมบอกให้โทร
เกรงใจมาก
ไม่กลัวอาจารย์ยุ่งเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คนเป็นอย่างนั้นทุกคนอ่ะ
แล้ว
ครับ
ไม่พี่การ
เกรงใจ
พอแล้ว
ทักมาอยู่แต่ว่าหนูอ่ะไม่มีเวลา
ใช่ เออ
สร้างมาสองสามรอบว่ามีเรื่องจะปรึกษาแต่ว่าหนู
เออ
ไป ตอนนั้นอะไปแต่นู่นนี่
เออ นั่นแหละแล้วทีเนี้ย เราก็ เราโทรตอนหลังเนี่ยมันก็บอก ไม่ฉันจะโทรฉันจะโทรคือมันเปลี่ยนผ่านอาทิตย์แล้วเริ่มสติกลับมามือเริ่มแบบว่าพูดอะไรก็ไม่เห็นตรงเลย
อืม
จะโทร จะโทรแล้วนะ มันก็จะทวงเวลาเราไม่โทรจนกระทั่งเราตัดสินใจเราโทรเอางี้ถ้ามึงจะโทรนะกูให้โทรได้แต่ว่าอย่าไปบอกอาจารย์ว่าเองสื่อกับปู่ได้นะ เองไม่ต้องบอกเขานะว่าเองสื่อกับปู่ได้ เองต้องเล่าแค่นี้ให้พูดแค่นั้นแค่นี้แค่นี้แค่นั้นคือว่าอย่างนี้นะแล้วก็พี่ก็พูดเราบอกเฮ้ย ทำไมเล่าไม่หมดไม่ได้อ่ะบอกไม่ก็ดูซิอาจารย์เองอ่ะเขาจะรู้ไหมว่าเองอ่ะสื่อกับปู่ได้
อืม
<laughs> แล้วคุยอาจารย์เขาไม่เห็นทักแล้วก็ใส่แม่งพูดจริงเลยเนี่ยบ้านพูดจริง
เฮ้ยพี่โอ้น่ากลัวแล้วเนี่ย
ก็คือพูดมันก็ไม่ให้พูดว่าห้ามเล่าหมดเองรู้ไหมบทที่ทำให้เองสื่อกับปู่ได้อ่ะรู้ไหมว่าบทอะไร คาถามหาจักรพรรดินี่แหละเองอย่าไปบอกอาจารย์เองนะเพราะอาจารย์เองก็ไม่รู้หรอกคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนมันทำให้สื่อกับองค์เทวดาได้แล้วก็บอกจริงเหรอไม่น่าเราสวดมาตั้งนานแล้วก็เราไม่รู้เจอทั้ง ตอนหลังมาเช่าบทสวดมนต์อาจารย์มาโอ้โหแม่งเป็นจักรพรรดิก็อยู่ในนี้ตั้งนานนี่อาจารย์ ตอนนั้นหายแล้วนะมันบอกว่าบทนี้แหละเพราะว่าจะมีบทอธิษฐานจิตด้วยขอยกกรรมฐานทั้ง4 5 10อะไรนั่นแหละนั่นแหละมันบอกนี่แหละทำให้เองสื่อกับปู่ได้
อืม
เราก็แบบว่าโอ้เหรอเหรอแต่อย่าไปบอกอาจารย์นะว่าเองใช้คาถาบทนี้
สอนหมดเลย
คุณเรียนดูที่จบ
หาแต่พี่กุ้ง
เป็นอยู่ประมาณ
อืม
คือจริงๆหลงอยู่ในบ้านแล้วไม่ทำอะไรไม่กินไม่อะไรประมาณ4 วันแต่ว่าพอหลังจากหายรู้ว่าหลงแล้วแต่มันก็มาหลอกอีกแบบนะให้
อืม อืม
อืม
ว่ามันเป็นปู่มันจะได้ยินเสียง
อ๋อ
น้อยลงแล้วเราก็นึกว่าเป็นปู่จริงแล้วก็ฟังมันมั่งไม่ฟังมั่งแต่ก็ ประมาณเดือนหนึ่งเต็มที่อ่ะช่วงนี้ดีแล้วปิดเทอม
อืม
หยุดลูกหยุด2 อาทิตย์สงกรานต์
อืมอืม
ไม่ได้ไปโรงเรียนไม่งั้นอายเขาไม่รู้จะหน้าว่าไหน
เหรอ
คือแต่ว่าพอหลงจริงๆอ่ะประมาณ
ขอเวลา
4-5 วันอาทิตย์นึงแล้วก็พอเริ่มรู้แล้วเริ่มนั้นก็ยังมีเสียงมาในหัวตลอดอีกนะก็ยังมีอีกก็ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะแล้วก็หายขาดก็เดือนประมาณเดือนนึงอ่ะหายขาดแต่มันก็ยังมีอยู่แต่เราทันเกมมาแล้ว
อืม อ่าค่ะ
ตันเกม
อืม
มันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อย
อืม
โอ้ยสุดยอดจะอัดไปไหนเนี่ย
อัดไว้ให้ดูคนอื่นดูด้วยไง
เดี๋ยวไปไลฟ์สดนะ
<laughs> โอเคโอเค ไม่ไรหรอก
เล่าไปหลายรอบแล้ว
เออคน
ไม่มีใครฟังแล้วเนาะ
ไม่มีใครฟังแล้ว
เดี๋ยวไม่บางคนก็ยังไม่ได้อาจจะยังไม่รู้ไง
แฟนโทรมายังไม่คุยเลย
อืมแฟนเธอปะ
บอกแฟนคุยไม่ได้แฟนบอกเป็นไรบอกว่าไปถามน้องสาวอยู่ไปถามน้องสาวอยู่โทรไปหามิเชลบอกว่าทำไมอ๋อคือมิเชลเขาก็จะมีเซนส์มีสื่ออะไรเงี้ยบอกพูดฉันพูดไม่ได้ฉันพูดไม่ได้อยู่ต้อง ไปหาน้องต้องไปหาน้อง
อืม
ดีนะแฟนเขาก็แบบว่าไม่งงเว้ยเขาก็เอ๊ะ เมียเป็นไร
อันนี้มีประโยชน์ กับคนอื่นด้วยนะ
ใช่
เพราะประเด็นนี้ไม่ได้ถูกพูดถึงที่ไหน
พูด
คนไม่บางคนไม่กล้าพูด
ก็
อาย
อืม
อุ้ยตอนนั้นมัน
ไม่กล้าพูดแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันเป็นการหลงนะคะ
อุ้ยตอนนั้นน่ะมันหนักนะร้องไห้เลยนะด่า
เพราะเขาเองก็ไม่รู้
อืม
เทวดาด่าอะไรหมดเลย
อ๋อ
ด่า
นี่ไงเว
เพราะว่าผ่านมาได้แล้วก็รับเป็นตลกได้นะตอนนั้นไม่ตลก
ลา เปิด
ใช่ตอนนั้นไม่ตลก
เลยนะ ไม่ตลกเครียดจะ
ตอนนั้นโอ้โหเครียด
หนูก็เป็นแบบนี้ก่อน
ตาย
เนี่ยพอเปิดองค์เนี่ยจริงๆต้องมีครูอยู่ใกล้บ้านใกล้ๆเราอย่างเงี้ยเหมือน
หนูจะเป็นแบบนี้หนูเป็นแบบนี้เหมือนกัน
ใช่
เวลามีอะไรครูเขาจะแนะนำเนี่ยบางคนไปเปิดองค์ที่อื่นมาเพื่อนอ่ะเนาะไปยกพานที่อื่นมาแล้วบอกว่าเอาแล้วยกไปเท่าไหร่2,900แล้วเขาเป็นใครแล้วคราวหน้าจะเจออีกไม่เจอกันอีกแล้วไม่รู้อยู่ที่เอ้า
ใช่ ก็เราใช่ใช่อันนี้เราบอกใช่ ใช่แล้วเวลาไปเงี้ยอ้าว
มันไม่ได้ก็เป็นลูกน้องที่เคยทำงานมาด้วยกันเขาบอกว่า
อืมใช่แล้วก็บอก
ไม่ได้ถ้าเปิดกับใครต้องรู้ว่าครูอ่ะอยู่ที่ไหนเวลามีปัญหาหรืออะไรปลอมๆเข้ามาในชีวิตเราเราจะได้ไปปรึกษาอาจารย์ว่าเป็นเรื่องจริงไหมไม่งั้นเราก็
อืม อืมอืม อืม
บาง
จริงหรือหลอกมันก็ไม่รู้เนาะ
บางทีบางที
ใช่แล้วบางคนอ่ะคือ
อืม
ไอเนี่ยจะให้เขามาเจออาจารย์แอ้เขา
เหมือนแบบ
อืม
อยู่ เนี่ยชลบุรีเนี่ย
คิดดูถ้าสมมติบางคนที่เปิดออกไปแล้วเขาไม่ได้มีเพื่อนหรือว่ามีอะไรเงี้ยเขาอยู่คนเดียวเงี้ยหรือว่าอยู่กับลูกสองคนน่ะแล้วใครจะช่วยเขา
ใช่ ใช่ อันเนี้ยน่าสงสารด้วยเนาะ ใช่แล้วคนที่ช่วยก็ไม่มีใครรู้จริงเหมือนอาจารย์
เขาจะไปโทรไปหาใครแล้วยิ่งคนนั้นจิตอ่อนไปก็ยิ่งไปเลยนะเป็นบ้าไปเลยก็ได้นะ
ใช่
มันบอกมันก็ ไม่มันก็
เรื่องอย่างนี้
อืม
มันต้องอยู่ใกล้
มันขำไม่ออกนะตอนนั้นนะตอนนั้นมันขำอะ
โอ้โหใช่ด่าร้องห่มร้องไห้เทวดาในตัวก็ร้องตามใหญ่
อ๋อ
มันเป็นเทวดาที่ไม่ดีนะเนี่ย
แต่ว่าตอนหนูเป็นเหมือนพี่การหนูก็โทรหาแกนะ
อืม
เหรอ
ก็แกก็หลงไม่เป็นเดียว
ก็หนูไม่รู้ว่ามันคือการเปิดองค์หนูคิดว่าไปบูชาวัตถุมงคลแล้วเขาเบิกเนตรให้มาอะไรเงี้ยแค่นั้นไงไม่ได้เรียกว่าเปิดองค์นะสมัยนั้น
อ๋อ เออ
อืม
พอเสร็จหนูคนต่อไปแกก็ว่าเป็นการเปิดองค์
อืม
ก็แกก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
แกก็ไม่รู้ แกให้องค์ผิดเลย
<laughs>
เป็นเรื่องตลก
นี่แหละประสบการณ์
ก็เท่ากับว่าเหมือนกับว่าหนูอ่ะไม่ได้ไปเปิดองค์ หนูแค่ไปบูชา พระแม่ พระแม่ปราวตีแต่แกก็ไปเอาพระแม่ลักษมีมาให้หนู
แต่ ให้แม่รัศมี
แต่ก็มั่ว
แกก็ยังไม่รู้จักองค์เทพเหมือนกันแหละ
ก็ยังไม่รู้
แต่ตอนนั้นขายได้ไง
ก็ยัง
ว่า
จะจำผิดแยกไม่ออกมันเหมือนกัน
มันละ มันเหมือนกันมันแยกมันเยอะมันเยอะมากแต่ก่อนอ่ะ
มึน ตอนที่ให้ผิดใครเป็นคนบอกอาจารย์กิ่ง
แกรู้เอง
ให้ไปเอากลับมา
ผมมารู้เองเอ้า
บอกว่าให้เอากลับมา
ผมก็มาบอกแกมือนั่นแหละที่ว่าตอนเจอจำว่าไม่แม่นแม่ปรวตีนี่เป็นแม่ลักษมี
อายไหมเนี่ย
<laughs> ถ้าไม่อายก็มาพูดความจริงกับแกนะ
อายไหม
<laughs> มันนึกแล้วก็เออมันนี่แหละที่มาของคำว่าปรปตี
ไม่เราไม่รู้ว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้เราคิดว่าเราเปิดองค์เพราะว่าเราอยากพอเราเหมือนเปิดองค์แล้วเราปากเราเปิดแล้วเราก็คือมันบังคับเราตัวว่าเราจะต้องสวดมนต์เพราะว่าพี่การอาจจะตั้งก็จะสวดมนต์ตั้งแต่2
อืม
ปีที่แล้วก่อนจะมาเจออาจารย์อีกแล้วเนี้ยเราเหนื่อยแล้วเราก็ขี้เกียจพอลูกเข้านอนเราก็ง่วงเราก็นอนเราก็เหมือนผัดวันประกันพรุ่งไม่เคยสวดมนต์จริงๆเป็นจังสักที
วันทำมันไม่ได้อ่านหนังสือเนาะ
อืม
จะสวดเฉพาะเวลาเราไปปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยแค่นั้นเองแต่ที่กลับมาบ้านเราตั้งใจแล้วเราจะสวดสวดสวดอะไรเงี้ยสวดแต่คาถาเงินล้านอย่างเดียว แต่ตอนนี้พอเราไปนั่นมาเราก็ทำให้คือจริงๆอะอยากได้แค่ทำให้เราเหมือนแบบ สวดมนต์ตลอดเวลาแค่นั้นเองตอนนั้นคิดเราจะได้บังคับตัวเองเพราะว่าไหนเทวดาท่านก็มาเปิดปากแล้วเราคิดแค่นั้น
แต่เคยไปเปิดกรรมแล้วก็เทวดาลงอะค่ะ
แต่ไป
ไม่เล็กกลัว
ไม่ใช่กลัวมันปิตินะคะ
พี่เนี่ยเคยไปที่อื่นมาด้วยเหรอ
ไม่เล็กที่อาจารย์แอ้นี่แหละค่ะ
มัน
แล้วตอนที่เปิดกรรมเสร็จแล้วเนี่ยเทวดาลงไงคะ
เทวดาลงมาได้ไงตอนเปิดกรรม อ๋อ
แล้วก็ กายมันเย็นหมดเลยทุ
อืม
จริงเหรอ
กรูขุมขนใช่มันมีความ
ไม่มีของเลย
ไม่มีความแบบ
น้องอาจารย์เนาะ
ปิติมากเลยอะ
ไม่ต้องเปิดองค์ก็ได้ถ้าอย่างเงี้ยสื่อได้ขนาดนี้ก็ไม่ต้องเปิดองค์แล้วพี่ เชื่อการ
จริงๆปิติมากเลยตอนนั้นแบบใจเย็นแล้วอาจารย์แอ้อาจารย์คิงพูดพร้อมกันเลยว่าเทวดาลงแล้วเขาพูดพร้อมกันเลยนะเขาอยู่คนละฝั่งกันนะ
เหรอ แสดงว่าท่านมาจริงนะ เหรอ เออปกติต้องเปิดองค์เนาะอาจารย์เทวดาถึงจะมา
นะ ตอนนั้นอะ
ก็พี่เล็กก็พ่อก็คือเทวดาที่รักษาเรา
อันนี้มาได้ไง เหรอ
พ่อมา
แก
แสดงว่าแกมีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปิดองค์ก็ได้แกก็
ใช่
ใช่
มาอยู่แล้ว
ก็มีอยู่แล้ว
แกมีอยู่แล้ว
เออแกสัมผัสได้อยู่แล้วนะอาจารย์เนาะ
ก็รู้ตั้งแต่วันนั้น
ตอนแรกมาเปิดกรรมนะพ่อเขาไม่ให้อาจารย์คิงมายุ่งเลยนะเพราะพ่อเล็กก็สายนี้เหมือนกันสาย
อืม อืม
เคยทำแบบนี้
ใส่ dark ใส่ dark
แบบอะไรนะเปิดอะไร
ดับล้าง
ดับล้างแล้วก็น้ำอาบน้ำมนต์นะคะ
เหมือนกัน
เหรอ
แกเป็นสายนี้เลยก็อยู่ที่อุบลเหมือนกันว่าจะไปหาอาจารย์คิงเนี่ยว่า
เหรอเหรอ
เดี๋ยวพาไปหากันใช่เดี๋ยวไปวนกันเดี๋ยวไปหากัน
อาสมแกอยู่ตรงไหนเนาะ ค่ะ
เหรอ
ไปเสร็จพอเปิดออกมาแล้วก็โอ้ย มีตอนก่อนหน้านี้ไปดูดวงมาแล้วเขาบอกว่าเนี่ยพ่อเนี่ยดีใจมากเลยนะที่เลี้ยงดูอย่างเงี้ยพอมาเปิดอาจารย์คิงเนี่ยนี่เหรอเขาดีใจเหรอเนี่ยเขาโมโหนะเนี่ย
อืม
เขาเข้าใจว่าเราไม่ดูแลเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม จิตสุดท้ายไงครับจิต
เขาคิดว่าเพราะว่าเวลาเล็กดูแลอะไรพ่อ
ก่อนเสียชีวิตใช่ไหม
ใช่ใช่น้องสาวอยู่กับน้องสาวแต่ว่าตัวเราอ่ะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดทุกอย่างค่าโรงพยาบาลค่าพี่เลี้ยงค่าทุกอย่างให้เขาเขาไม่รู้นะ
นึก
เหรอ
คน
ว่าพี่เล็กไม่
อ้าว
ที่เขาป่วยเนี่ยเรา
อ่ะ
แล้ว
เข้าใจว่าพอเขาตายไปแล้วเขาน่าจะรู้เนาะว่าเป็นสิ่งที่พวกเราทำตลอด
ไม่รู้
อืมอ๋อพี่ก็ไม่ว่างก็เลยให้น้องไปดูแลพี่เป็นคนออกค่าใช้จ่าย
ชีวิตเลย ใช่แต่ว่าเราอ่ะจ่ายเงินแล้วก็ไปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นี่ต้องอยู่หาดใหญ่นะคะ
แล้วตอนนั้นแกยังสมองแกยังรับรู้ไหมหรือว่า
ตอนนั้นก็ยังรู้ได้อยู่เนาะแต่ตอนหลังๆก็อยู่เริ่มอยู่โรงพยาบาลแล้วอาจารย์คิงบอกให้บอกตอนนี้ให้บอกในจิตเลยตอนเปิดกรรมว่าเราเป็นคนเขาบอกว่า
เหรอ
ไปดูดวงอีกที่เขาว่าพ่อเขาดีใจนะที่เราดูแลแต่พออาจารย์คิงบอกเนี่ยบอกว่าไม่นะเขาไม่เขาโกรธพี่เล็กมากเลยนะ
อืมใช่
บอกว่าพี่เล็กไม่ดูแล
อ๋อก็เลยมา
แล้วก็
ตาม
พี่เล็กก็ได้รู้ได้ถึงความโกรธของแก
เขามาอยู่ในจิตเราแล้ว
โอ้โห
ต้องเอาบุหรี่
ไม่ดูแล
ให้แกดูดอ่ะ
คือจะปากเราก็ไม่กล้าพูดเพราะอาจารย์อายเขาเนาะว่าอายอาจารย์นะว่าเป็นลูกแต่ไม่ดูแลพ่อแต่ว่าเราอธิบายอะไรไม่ได้ทั้งหมดไง
อืม อืม อืมใช่
เหรอ
ไม่เขาพูดปากเราพยายามจะปิดตัวเรานะเพราะเรามีจิตเรารู้ไง
อ่า
แต่ปากก็อยากจะ
มันไม่ดูแลพูดออกมาเลยก็เลยบอกว่าเอ้ยก็
อืม
พอรู้สึกตัวเนี่ยก็บอกอาจารย์ดูแลนะดูแลเขาทุกอย่างเลยค่าใช้จ่าย
ส่งเงินนะ
งงมากทำไมปากพูดแบบนั้น
ตอน ใช่ใช่ก็เข้าใจว่าพอคนที่เขาเสียไปแล้วเขาน่าจะรู้ด้วยจิตที่เขาตายไปแล้วเอาเขาอาจจะเอากลับมารู้ในความรู้สึกของคนน่ะเนาะ
วิญญาณน่าจะรู้
วิญญาณว่าอ๋อเล็กเคยทำแบบนี้ให้แบบนี้ให้ทุกอย่างเขาไม่รู้นะถ้าไม่บอกเขาอะ
ก็ขอขมาด้วยได้ขอขมา
ต้องขอขมาด้วย
วันนั้นน่ะ
โอ้วันนั้นสูบบุหรี่ไป
โอ้โห
6 ม้วน
จริงเหรอจริง
หกวัน
6-7 ม้วนได้มั้ง
เหรอ
ตัวเบาแล้วแล้วพี่เล็กก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ไม่เคยดูด
แล้วแกก็ยกโทษให้อโหสิกรรมให้อาจารย์
ตั้งแต่วันนั้นครับ
ตอนนั้นแกก็พอมาที่บ้านอาจารย์
เขาเข้าใจ
ครับ
แน่ครั้งหลังแกก็ตามมาตลอดอาจารย์แน่บอกว่าเนี่ย
ตามมาตลอดแล้วก็
จริงเหรอ
พ่อมาด้วยนะอย่างเงี้ย
เหรอ
แกมาแล้วที่
ก็ไม่ไปเหรอ
หลังมาแล้วสบายเลยเนี่ย
อ๋อแต่เขามาดูแล
มาแล้วเบาแล้ว
มาแล้วเปิดก็แค่ให้
ใช่ไหม
เนี่ยถ้าของอย่างเงี้ยเราไม่รู้จริงเราไปที่อื่นเขาจะบอกเราไหมล่ะ
เขามาดูแล อืม
ใช่ไหมอ่ะไปโดนหลอกเอาเปล่าๆแต่ไหนตรงนี้ให้เช่าอันนี้นะเดี๋ยวเอาอันนี้ไปดูแลนะ6-7 พัน10,000เนี่ยเราไม่ได้เป็นคนชอบบูชาของนะเนาะเพราะเรา
ก็สังเกตไหมว่า อ่าถึงว่าตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมกับตอนที่ตายอ่ะ คนที่มากล่าวศพขอขมาศพหลังจากตายไปแล้วน่ะไม่ดีนะถือว่าไม่ดี100%แต่กำลังจะไปอ่ะคือมาล่ำลากันตอนนั้นถ้ามีเรื่องบาดหมางใจหรือจะขออโหสิกรรมต้องตอนนั้น
อืม อ๋อเหรอ อโหสิกรรมตอนนั้นเหรอ แต่เขาได้ยิน
และตอนที่ยังมีสติแล้วก็เอออโหสิกรรมให้นั่นแหละคือจะหลุดเลยแต่ถ้าตายไปแล้วกลับมา
เขา
ไม่รู้
จุดธูปเขาไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่รู้เรื่องแล้วเขาเหมือนเขานอนหลับอ่ะ
แต่ตอนที่พ่อจะตายนี้เนาะเล็กนั่งกำมือศพอยู่2 วันนะเพราะว่าเขายังใส่เครื่องฟอกเครื่องอะไรนะเครื่องชีพจรนะคะเขาก็ยังไปมาไปมาไปมาบางทีก็หยุดบางทีก็ยังวิ่งเครื่องจับความดันนะคะ ตอนนี้ก็บอกพ่อวันนั้นไม่รู้ทำไมอยู่ตั้งแต่บ่าย 2จนถึง6 โมงเย็นเลยเนาะจับมือแล้วบอกก็คุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆจนเขาน้ำตาไหล จิตเขารับรู้นะน้ำตาไหล2 หยดอย่างเงี้ยก็บอกว่าไปเถอะ
อืม เขาสัมผัสได้แต่พูดไม่ได้
ไปเถอะนะไปเลยไปเลยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเล็กจัดการทุกอย่างเองพอพูดเนี่ยน้ำตาไหลสองแป๊ะ แล้วก็ได้สักนั่งนั่งตั้งแต่บ่าย 2จนถึง6 โมงเย็นเนาะแล้วก็ น้องคนอื่นก็มาเปลี่ยนพอคืนนั้นแกก็ไปเลย ก็เป็นคนบอกเขาบอกว่าไปเถอะ เนาะอะไรเงี้ยลำบากสงสาร
แต่นี่เวลาพ่อแม่เราอยู่เราไปขอเข้ามากรรมท่านก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้
ก็
ให้มีชีวิตอยู่มีผลมากกว่า
ใช่ค่ะ
ไม่
จะทำ
นี่นี่ละ
จำเป็นเนาะ
จะทำบ่อยก็ได้ใช่ไหมก็
พี่การ
ใช่มีทุกปีทุก
ไม่
<coughs> เดี๋ยว
ปีนั่นแหละแล้วก็บ่อยแล้วก็
พี่แขล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยเล่าเรื่องเมื่อคืนให้ฟังหน่อย
หืม ยังไง
เมื่อคืนเนี่ย
เรื่องอะไรอาจารย์
เรื่องนั้นน่ะที่เห็นน่ะ
อ๋อ
นั่นแหละสิ่งที่เราบูชา
อาจารย์คิงเห็น
อืม
ใคร
อาจารย์เก่าหนู มาบอกหนูว่าให้หนูอ่ะ ซื้อให้หนูซื้ออะไรที่มันเป็นหนี้ไว้
อืม
คือหนูทำหนูเก็บหนูอ่ะ
อาจารย์เก่า
หนูบอกอาจารย์ว่าหนูไม่ชอบเป็นหนี้
อาจารย์เก่าคือใครอ่ะ
อาจารย์ก่อนที่หนูเจออาจารย์คิงเนี่ยหนูมีอาจารย์สักหลังเนี่ยสักมือเนี่ยเป็น
อืม
โอ้โหเยอะแน่
อาจารย์เก่าหนู แต่เขาตายไปแล้วตายได้2-3
เหรอ
ปีแล้วนะ
อ้าวแล้วทำไมเขามาดูแลลูกศิษย์สนิทกับเขาไม่ได้สนิท
เขารักหนูมาก
เขาเหรอ
เขารักหนูมาก
อื
แล้วแกอาจารย์คิงก็สื่อได้ว่าแกมันมาฝากหนูกับอาจารย์บอกว่าให้หนูอะซื้อเป็นเงินผ่อนไป เพราะว่าสมมติว่าหนูอะมีรายได้เข้ามาแล้วหนูอะชอบเก็บเป็นเงินสดแล้วมันก็ต้องมีเรื่องออก
อืม
แต่แล้วเขาให้หนูออกเป็นเงินผ่อนไปให้ผ่อนให้ได้
อืม
แก้เคล็ด
ของดีกว่าใช่ใช่แก้เคล็ดดีกว่าออกไปแบบเป็นก้อนๆอะไรเดี๋ยวพอคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่เขาก็มาสื่อกับอาจารย์คิงเมื่อคืน
ก็คงจะรักพี่แหละ
อืม
อืม
แล้ว
ไม่เคยเห็นเลยก็บอกว่าพี่ไอพี่แข
หนูจะถามแต่คิงบอกว่านี่แขรู้จักใครคนแก่ๆหัวล้านๆไหม
เสื้อไม่ใส่ด้วยนะผิว
เสื้อไม่ใส่แล้วก็แก่ๆคนโบราณหนูก็ตกใจว่าใครวะอ้าวเป็นอาจารย์เราเองอาจารย์ที่เขาสักให้เนี่ย
อืม
อืม
อักขระยันต์น่ะที่เราสักไปมันไม่เสื่อมไม่คลายนะ
ก็แสดงว่าพี่มีใจศรัทธาท่าน
เหรอ
อืม
อยู่เสมอ
ก็ยังก็บางครั้งก็นึกถึงแกเนาะก็
นั่นน่ะเห็นไหม
นึกถึง
มันเป็นสิ่งที่แบบ ไม่เคยเห็นนะพี่ผมเมื่อคืนเพิ่งเห็นเป็นที่แรกและเป็นครั้งแรกเลยนะ
อืม หนูก็
ก็พี่
อืม
งง
แขกมีคำถามที่อยากจะถาม พี่แขกจะได้คำตอบ
มีเรื่องทุกข์ใจอ่ะที่มันอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจแล้วผม ก็อาจจะไม่ได้พูดไป
อืม
หรือผมก็ไม่รู้แล้วก็แกอาจจะมาบอกอะไรเงี้ย
ใช
อืม่ นี่ก็จุดไคลแม็กซ์อีกจุดหนึ่งอะไรเงี้ย ถึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่าง
แก้เคล็ด
อืม บางสิ่งบางอย่างเนาะ
ก็หาซื้อบ้านคอนโด
หนูคุยกับอาจารย์ว่าทำไมหนูไม่รวยเหมือนคนอื่นเขาสักที
อืม
ทั้งๆที่แบบว่าเราอะมัน
ก็มีกินมีใช้ตลอดก็พอแล้ว
คือแบบบางทีเงินมันเข้ามาเยอะนะ
พี่ก็ซื้อบ้านสิซื้อบ้านแล้วผ่อน
ใช่
นั่นแหละแล้วบอกแกเคล็ด
ตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะเก็บเงินสดซื้อตอนแรกอะนะ
ไม่ต้องหรอก
พอจะเก็บเงินสดอะพอมันจะได้นะ
พอมีเงินสดมันก็มีเรื่องผ่อน
มีเรื่องให้เสียตังค์ตลอด
ผมก็ไม่รู้ว่าพี่แขอะไรแกไม่เล่านะก็คือว่าผมพูดตามครูบาอาจารย์ที่เขาบอก
อืม
แล้วก็มันเป็นอย่างนี้นะพี่แขแค่บอกงี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะแล้วพี่แขก็บอกว่าเป็นอาจารย์เก่า ผมก็อ๋อแสดงว่าผมไม่ได้คิดเองนะผมเห็นคนเดินตามพี่แข
คือไปสักมาที่เดียวใช่ไหม
อายุ 90กว่า
ไปสักมาที่เดียว
ที่เดียวที่เดียวเลยทั้งตัวที่เดียวหมดเลย
สักตั้งแต่กี่ตอนอายุเท่าไหร่
20กว่า20 กว่า
ไม่นานแล้วนะ10 ปีนี่จำจะได้เหรอ
สักประมาณ5 ปีกันมั้ง
เหรอ
แต่เขารักหนูมากก่อนตายเขาก็เขารักผมมากเขารัก
ก็เพิ่งตายได้ไม่นานนี่
ทำไมรักแกลูกศิษย์เขาเยอะแยะ
ผมมาก หนูก็แปลกนะ
เหรอ
แปลกมากพี่รู้สึกว่าเป็นร้อยนะแต่เขาเอ็นดูหนูมากอะนะ
เหรอ เออ จริงเหรอ
มันก็แปลกที่เขาเอ็นดูเรา
อาจจะเป็นแบบน้องอะไรกัน
โดยที่เราแบบเราเป็น
บุญ
มาก่อน
คนไม่
สัมพันธ์
คิดร้ายกับใครด้วยแล้วเราก็เป็นคนแบบเนี้ยตรงไปตรงมาใช่ไหมหนูก็เข้าไปหาอาจารย์ด้วยใจที่บริสุทธิ์อะ
อืม อืม
ไม่ได้คิดร้ายหรืออะไรกับใครไม่ได้อยากไปตบมือโปะอะไรตบตีกับใครอะ
อืม
เรายังเข้าไปเพื่อว่าเราจะหาความสุขของเราอะใช่
ศรัทธา
แค่นี้
ครูบาอาจารย์
ที่พึ่งทางใจเนี่ย
เองใช่ที่พึ่งแค่นี้เอง
จริงจริงจริงไป
ครูบาอาจารย์
หนูไม่
ที่อาจารย์เนี่ยแบบ
รู้ว่าใครดีไม่ดีเขารู้
ชอบมี
ใช่ใคร
จริง
ความสุขอ่ะพี่กันมีความสุขตอนไปเปิด
ใช่
ไปที่ไหว้ครูครั้งนี้นะ
ครับ
มันรู้สึกปิติ
อืม
เดี๋ยวพี่
มากมันแบบมันลึกๆในใจอ่ะเนาะเรารู้ว่าอาจารย์สองท่านอ่ะ
ดีใจ
ครับ
เขาน่ารักยังไงนะต้องมาสัมผัสเองต้องมาอยู่ใกล้ๆเอง
พี่เล็กคือถามก่อนว่าสิ่งที่พี่เล็กได้ประสบการณ์ที่พี่เล็กเจอ มันเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่ให้ได้สัมผัสจริงๆอ่ะแล้วพี่เล็กเป็นไงคิดว่ามันวิเศษหรือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาในสิ่งที่เราได้เจออย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องที่ ที่ตัวเราเองก็ไม่รู้เนาะใครจะคนที่เขาสมมติว่าเราไปหาคนอื่นเนี่ยอาจารย์คนอื่นเนี่ยเขาพูดอะไรเราก็ต้องเชื่อเขา
ครับ อืม
ใช่ใช่
อืม
ถูกไหมเพราะว่ามันพิสูจน์ไม่ได้เพราะเราเองก็ไม่เห็นจริงๆแต่พอเราได้คุยกับอาจารย์สองท่านแล้วเนี่ย
เราก็เตรียมตัววันนี้
มันมีบางเรื่องมันขึ้นมา
มันมีบางอย่างที่บอกแล้วว่าเราเคยเจอมาละเรื่องเนี้ยมันใช่ละแล้วพอท่านพูดเนี่ยมันก็มันใช่มันจริงแล้วมันเราเชื่อบริสุทธิ์ใจเลยอายุเราเท่าไหร่แล้วจะ50แล้ว
อืม อืม
ใช่
อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าไม่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเลยอะไรอย่างเงี้ยพอเรารู้เรื่องเนี้ยเราก็ พอไปไหว้ครูไปแล้วมันรู้สึกแบบมันโลกของเราจริงๆนะที่เนี่ยมันรู้สึกแบบปิติถึงเราไม่ได้คุยอะไรกับใครเราทำอะไรปิติดีใจ เหมือนอยู่ในอีกโลกนึงเนาะโลกของ
ไม่อย่างพี่เล็กเหมือนกับสัมผัสมาได้บางส่วนแล้วมันเหมือนมีอาจารย์มายืนยันไงว่าสิ่งที่พี่เจอมันเป็นของจริงนะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วมันมีจริง
เล็กอยู่กับอาจารย์มา
ว่าบางทีเราหาคนสื่อได้จริงหรือเปล่าหรอมันแต่แบบ
ไม่เราสัมผัสเองด้วยวันที่เล็กไปหาอาจารย์แอ้นะเล็กอะขับรถหลงทางเล็กขับรถเช่ารถไปคันนึง
ไม่ใช่ว่าพี่สัมผัสมาครึ่งหนึ่งแล้ว
แล้วเล็กจะเป็นคนที่ว่าจะใช้ Google ตลอดไม่ว่าไปไหนอะจะเปิด Google ตลอดหมุนจังเลยเนี่ย 2-3 ชั่วโมงเขานัดอาจารย์แอ้นัด 9 โมงอะเล็ก 9:30เลยยังหลงทางอยู่เลยพอขับไปเสร็จมันพอจะเลี้ยวเข้าซอยเสร็จหมุนอีกละโทรศัพท์หมุนอีกละมันหมุนหมุนหมุน
อืมตั้งค่าใหม่
2 ชั่วโมงนะจนสุดท้ายยังไงเล็กก็ยังไงก็จะไปให้ได้เพราะยังไงก็มาแล้วถ้าเขายกครูไปแล้วเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตามก็ได้ปรากฏว่า
เหมือนมีอะไรขัด
2 ชั่วโมงเลยเหรอกว่าจะหมุนอ่ะ
เห็น ตาเนื้อนี่นะ บอกอาจารย์แอ้เลยนะว่าเห็นพญานาคที่ถนน20ตัว
โอ้โหขนลุก
20 องค์จริงๆเพราะว่า
อะไรวะพี่เล็ก
มันเป็นเรื่องแปลกแล้ว
แก
ใครพูดกับใครไม่เชื่อต้องพูดกับพวกเรานี่แหละเขาถึงจะ
ใช่
อืม
เชื่อนะก็บอกพอมาถึงอาจารย์แอ้อาจารย์แอ้
ใช่
พี่เจอเรื่องแปลกบอกว่าทำไมเหรอพี่เล็ก คือยังตื่นเต้นไม่หายเลยตอนเจออาจารย์เป็นเรื่องแรกที่พูดเลยเปิดประเด็นบอกว่าเมื่อกี้เจอพญานาคที่ถนนนะคะ สีทอง10 องค์องค์เล็กเท่านี้ค่ะไหว้10 องค์10 องค์พาเหมือนพาล้อพาให้เราขับตามเขาอะแล้วให้เลี้ยว้เข้าซอยตรงเนี้ยแล้วไม่ได้จริงๆค่ะเห็นกับตาเนื้อแล้ววันแรกยังไม่เจออาจารย์แอ้เลย
จริงเหรอ โอ ย จริงเหรอพี่ แสดงว่าพี่เป็นลูกหลานป่ะ พี่เป็นลูกหลานป่ะอาจารย์เนาะใช่ไหม
ฮะ
ถ้าคนจะเห็นได้ว่าเป็นลูกหลานนะมันบุญสัมพันธ์ใช่ไหมอาจารย์
ลูกหลานลูกหลานบุญสัมพันธ์กัน
สีทองไหวอย่างนี้เลยนะแล้วเราก็ไม่เราก็ยังแปลกใจนะไม่ใช่หรอกข้างหน้าต้องเป็นรถทราย
ไม่แล้วตอนพี่เล็กก่อน
พญานาคเลย
อายุน้อยๆพี่เล็กเห็นป่ะ
ไม่เคยเห็นเลย
เพิ่งมาเห็นตอนแก่ได้เหรอ
ไม่เพิ่งมาเห็นนี่แหละ
อ๋อตอนเป็นสาวผู้ผิดตอนเห็นตอนเป็นสาว
แล้ว ไม่ ข้างหน้าบอกว่าเอ้ยข้างหน้ามันต้องเป็นรถทรายแน่ๆเลยเพราะมันมี
ผู้ผิดเดี๋ยวเขาไม่มากินขนมจีนอีก
อ๋อ
รถกระบะไงเข้าใจว่ามันตาเราอาจจะแบบ
ไม่พี่เพิ่งมาเห็นปีสองปีนี่เหรอ
นี่แหละตอนที่ก่อนเจออาจารย์แอ้นี่แหละเห็นพญานาคครั้งแรกใช่
จริงเหรอ ปกติคนเห็นก็ต้องเห็นมา
จังหวะเนอะมันถึงตรงนั้นถึงเวลาแล้ว
แล้วก็ ใช่
ถึง
อ๋อมัน
แล้วก็
เวลา
ถึงเวลาแล้วเหรอมันจะรับรู้แล้ว
ไปบอกอาจารย์แอ้อาจารย์แอ้บอกว่าพี่เล็กหลงทางใช่ไหม
แสดงว่าปู่เขาพามาใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์
หลงอยู่นานเลย แกบอกว่าปู่พามาเนี่ยพามาให้ถึง
ใช่ก็ไปตาม
อ๋อ
แต่ก่อนที่ ก่อนนั้นอะวัน ลอยกระทงอะค่ะเล็กเจอ มังกรที่บ่อน้ำเนี่ยค่ะ
อืม
ยกกระทงอะค่ะลูกชายอะค่ะยกกระทงลงน้ำอะ
อืม
ยังเปิดให้อาจารย์แอ้ดูเลยอาจารย์แอ้บอกว่าเป็น
เออหนูจำได้อยู่
มังกรของเซิน บอกว่าอ้าวอาจารย์แล้วเวลาเทวดาของลูก
เป็นรูปที่หมายท่านเอากระทงลงไปเหรอพี่เล็กเห็นเป็นมังกรอยู่ในกระทงเขา
ใช่
มันอยู่ในน้ำ
ไม่ใช่เขามาหมอบรับกระทงเลย
จริงเหรอ
มารับ
จริงๆเป็นหมอบหลังบ้านเลยบอกว่าเนี่ย
มีขนลุกอ่ะ
อาจารย์แล้วเวลาแล้วเซินเนี่ยเขาเป็นมังกรทองใช่ไหมคือเขาเลือกอะไรของเขาก็จะเป็นสีทอง
พี่เล็กเห็น แล้วพี่เล็กไม่ตกใจแรก
คือตอนที่เล็กถ่ายรูปอ่ะคืนนั้นเล็กถ่ายแบบกระทงอ่ะมันมืดหมดเลยมองไม่เห็นแล้วแล้วมาดูในบ้านอีกทีนึงเป็นรูป
ๆจริงเหรอ
พญาเป็นมันไม่ใช่พญานาคอะค่ะเป็นมังกรเลยอะมีเดี๋ยวเล็กส่งให้ดู
เลยไม่ดูมีรูปอยู่ไหม เหรอ จริงเหรอ
ใช่แล้วอาจารย์แอ้อาจารย์คิงมาที่บ้านพอดีก็เลยบอกว่าอาจารย์ดูให้หน่อย
มันเป็นแสงโป่งๆเหรอ
เป็นมังกรทองเลยค่ะเป็นมังกรทองเลยมาหมอบอย่างนี้เลยนะหมอบอย่างเงี้ยหมอบรับกระทงเซินอ่ะเซินเขาก็อยู่บนหัวอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
พระจันทร์เต็มดวง
การที่เราลอยกระทงแสดงว่าขอเข้ามาพระแม่คงคาก็เป็น
ใช่
ก็
จริง
เป็น
เป็นจริง
ใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหมต้องเหมือนกับลอยเคราะห์ลอยโศกจริงเหรอ
จริงเป็นจริง แล้วอันดับแรกคือเล็กว่านะเทวดาเราเนี่ยรับก่อนเพื่อนเลย
อืม
ใช่
นะเทวดาของตัวเราเนี่ยเวลาเรา
อืม
คือ
อ๋อเหมือนเราไปที่ไหนเราขอเข้า
อธิษฐานยกกระทงอย่างเงี้ย
เสริมอีกอย่างหนึ่ง
มาใช่ไหม
ขอ
ที่พี่เล็ก
อาจารย์
ขมา
เสริมอย่างหนึ่งคือ น้ำเนี่ยมีปริมาณมากกว่าดินเราต้องจริงๆอะพระแม่คงคามีบทบาทมากที่สุดใน
อื
ก็เราถึงขอเข้ามา
มไม่น่าถึงต้องขอเข้ามาทุกปี
เคย
อืม
เราก็นึกว่าเป็นเทศกาลแล้วก็ลอยไป
เคย
ไม่มัน
เคย
เหรอ
ขอขมาจริงๆ
เหรอ
ใครไม่เคยขอขมาเนี่ยวันลอยกระทง
เหรอ
เล็กเคยพาลูกไปที่น้ำตกโตนงาช้างที่หาดใหญ่เนาะ แล้วลูกอ่ะเขาก็เดินไปเล่นตามน้ำแล้วเขาก็แยกกันสองคนกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะปรากฏว่าอยู่ดีๆลูกจมน้ำอยู่ดีๆลูกเนี่ยมาม่า
อ่ะ
มันก็อยู่ห่างกันประมาณสัก5 เมตรอะเนาะมันต้องช่วยทีละคนแล้วไปช่วยอีกคนหนึ่งเนี้ยปรากฏว่าพอเล็กหันหลังจะถอดเสื้อกระโดดลงไปในน้ำแล้วตกลงเหมือนมีคนดันตูดเขาขึ้นมาจากน้ำเนาะเซินเนาะ
เหรอ
สองคนพร้อมกันเลยอะขึ้นมาโดยที่เล็กยังไม่ได้กระโดดลงไปในน้ำเลย
เหรอ
อืม
แสดงว่ามีเทวดาคุ้มครอง
ก็พระแม่คงคาเนี่ยมีจริง
เหรอ
อืม
เหมือนดูเรื่องอะไรนะเรื่อง
เออแสดงว่าเราเข้าป่าเราไปไหนก็อย่าพูดจาแบบใช่ไหมอาจารย์
โอ้อันนี้เรื่อง
ใช่
ลบหลู่
พอ
เข้าป่าก็อย่าลบหลู่
ตอนเป็นโควิดเนี่ยเปิดพระแม่ปารวตีดูอะค่ะดูจนจบ98ตอนเนี่ยโอ้โหแบบ
อืม